สยองขวัญมากครับ
ดูเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการไฟฟ้ากันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมบ้านเราโอ้โหแดดแรงนะเปลี่ยนแดดให้กลายเป็นไฟแล้วครั้งนี้ค่ะไฟที่นำมาใช้ที่โรงพยาบาลด้วยเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นประธานในการเปิดโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาโซล่ารูฟท็อปโดยมีคุณประสิทธิ์จันประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกล่าวรายงานและคุณวรเชษฐ์เตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางกล่าวต้อนรับพร้อมกับเปิดตัว EV Charging Station สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าโดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ได้ดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าโซล่ารูฟท็อปโดยใช้พื้นที่หลังคาอาคารของโรงพยาบาลทั้ง 20 อาคารซึ่งขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวม 2.614 เมกะวัตต์พร้อมกำหนดมาตรการประหยัดพลังงานสำรวจออกแบบติดตั้งบำรุงรักษาระบบตลอดระยะเวลา 20 ปีโดยทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญซึ่งสามารถเริ่มใช้งานได้แล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยโรงพยาบาลลำปางจะใช้ไฟฟ้าจากโซล่ารูฟท็อปได้เฉลี่ยเดือนละ 300,000 หน่วยซึ่งลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 3 ล้านบาทต่อปีเลยนะคะแล้วก็ยังลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 2,064 ตันคาร์บอนต่อปีอีกด้วยค่ะ
PEA หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยบทบาทที่สำคัญเลยเริ่มตั้งแต่ เมื่อทางท่านผอ.ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการเราก็มาสำรวจแล้วก็ประมาณการนะครับในการที่จะหางบประมาณในการลงทุนแล้วก็มาติดตั้งครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องมีการมอนิเตอร์ติดตามผลจริงแล้วโรงพยาบาลลำปางเนี่ยใช้ไฟจริงๆประมาณ 4,000 กิโลวัตต์แต่เราสามารถติดตั้งโซล่าให้ได้แค่ 2,000 นั่นก็คือมันได้ครึ่งหนึ่งจะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยประหยัดค่าไฟได้เฉลี่ยเดือนละประมาณเกือบ 300,000 บาทถ้าคิดเป็นต่อปีก็ประมาณ3 ล้านบาทต่อปี PEA หรือการ
โอ้ยนับว่าเป็นโครงการที่คุ้มมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมโดยโรงพยาบาลลำปางเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่แห่งแรกในประเทศไทยเลยที่เข้าร่วมกับโครงการ PEA แล้วก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลต้นแบบของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะได้มีการศึกษาแล้วก็ขยายผลไปยังโรงพยาบาลอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะโอ้ถ้าโครงการแบบนี้เกิดขึ้นในกับอีกหลากหลายโรงพยาบาลแสงแดดที่ส่องมาฟรีๆเนี่ยเราสามารถเอามาลดค่าไฟได้เยอะมากเลยเนาะ
มีประโยชน์มากมาย
ใช่ ส่วนอีกหนึ่งงานนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะชวนให้ลองไปสำรวจกันหน่อยวันนี้ เริ่มต้นเป็นวันแรกเลยนะ แล้วจะมีงานต่อเนื่อง 2 วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับงานแฟร์แนะแนวอาชีพครั้งใหญ่ที่จะพาเราไปค้นพบเส้นทางอาชีพในอนาคตของตัวเองนะครับ ถ้าเราเคยตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราจะทำอาชีพอะไรดี บอกเลยว่าไปงานนี้มีคำตอบแน่นอนครับ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปค้นหาอาชีพและการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้ในงาน TPQI Fair 2025 งานแฟร์แนะแนวอาชีพครั้งแรกของประเทศนะครับที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ 16-17 พฤษภาคมที่ Impact Exhibition Center Hall 9 และ Hall 10 นะครับงานนี้ย้ำเลยว่าเข้าชมฟรีตลอดงานภายในงานเจอกับอะไรบ้างเตรียมพบกับนิทรรศการแนะแนวอาชีพจากองค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับมีทั้งโซนอาชีพแล้วก็โซนการเรียนรู้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอาชีพสร้างรายได้เสวนาสร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลต้นแบบในสายอาชีพต่างๆแล้วก็ชิมช็อปอาหารผลิตภัณฑ์และการบริการจากมืออาชีพเลยนะครับไฮไลท์พิเศษก็คือการแนะแนวการเรียนรู้สู่อาชีพที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รู้ตัวตนว่าอาชีพที่ใช่การเรียนรู้ที่ชอบสำหรับตัวเองคืออะไรช่วยวางแผนพัฒนาตนเองได้อย่างตรงเป้าเหมาะกับเยาวชนคนทำงานและทุกครอบครัวที่ต้องการค้นหาเส้นทางอาชีพในอนาคตครับในขณะที่สถานประกอบการก็ไปสามารถค้นหากำลังคนคุณภาพเพื่อไปร่วมงานได้อีกด้วยงานนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งสองทางเลยเพราะฉะนั้นไปร่วมค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆเติมทักษะที่ใช่ให้กับตัวเองนะครับที่งาน TPQI Fair 2025 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทาง Facebook สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนหรือที่เว็บไซต์ tpqifair.com ครับ
ครับ พักครู่เดียวนะฮะมีเหตุการณ์ร้ายๆคุณลุงวัย57ชะตาขาดขับรถพลาดพุ่งลงคลองดับสยองและปมที่แกตายน่าเห็นใจสลดหดหูใจไม่ใช่เมาไม่ใช่หลับในเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังรายละเอียด
พ่อตูนะ จะเตือนพ่อตูหลายครั้งแล้วเรื่องขับรถอะพ่อตูดื้ออะ บอกแล้วไม่ให้พ่อตูขับรถเพราะไม่อยากให้พ่อตู
เพราะฉันรู้ว่าเธอนั้นเกิดมาไม่เหมือนกันเพราะฉันรู้ว่าเธอนั้นต่างต้องการสิ่งดีๆที่ต่างกัน
ข้ามมา
ถึงต่างกันแต่หัวใจและร่างกายแข็งแรงไม่ต่างกันฉันจึงมอบความรักมอบ
สอง สาม
Smart Heart ให้กับเธอ
ต่างวัยต่างพันธุ์แต่แข็งแรงไม่ต่างกัน เลือกอร่อยกับ Smart Heart สมองฉับไวหัวใจแข็งแรงขนสวยเงางามขับถ่ายเป็นก้อน
ต่างกัน แต่หัวใจและร่างกายแข็งแรงไม่ต่างกัน
สุขภาพดีทุกวัยให้ Smart Heart ทุกวัน
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
อีกไม่นาน ดวงอาทิตย์จะขึ้นมาใหม่ อีกไม่นาน แสงเทียนจะดับไป อีกไม่นาน เธอจะหายเศร้าและเสียใจ
ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซื้อเลย
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lifon F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน F สูตรใหม่ Extra Hygienic
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ถ้าผลผลิตไม่ได้ดังใจ มาดูปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้
แปลงเนี่ยต้องปุ๋ยตรากระต่ายแร่ธาตุครบสูตร
ไว้ใจได้ทุกขั้นตอนไม่มีสิ่งปนเปื้อน
ปุ๋ยนำเข้าจากแหล่งผลิตชั้นนำเยี่ยมอีหลี
แร่ธาตุครบสูตรไม่มีสิ่งปนเปื้อนแหล่งผลิตชั้นนำปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ ปุ๋ยตรากระต่ายชัวเด๊ะเด๊ะสมหวังเป๊ะ
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้ารองท้อง บ่ายอร่อยสดชื่น เย็นเติมวิตามิน หิวดึกสองซองนี้คู่ซี้คลายหิวเจเล่บิวตี้อร่อยง่ายคลายหิวทุกที่ทุกเวลานะคะ
Carrier X Inverter Plus เป็นตัวเองได้เกินคาด ประหยัดไฟสูงสุด 5 ดาว
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
ลูกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
Carrier X Inverter Plus เป็นตัวเองได้เกินคาด ประหยัดไฟสูงสุด 5 ดาว
ผมนมวัวครับ ในนมวัวเนี่ยก็มีแลคโตส ก็คือไอ้หนูพวกเนี้ยครับ ลองนี่เมจิแลคโตสฟรี อร่อยดื่มง่ายไม่มีแลคโตสนมเมจิแลคโตสฟรีโฉมใหม่แบบกล่อง
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค ใหม่ Clear Men Ultra Series
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
New MG S5 EV ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG S5 EV เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะ
เผ็ดทริปในฝัน
ไปกันอีกแล้ว
เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus ไปกัน ตามมาแล้ว กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
เมื่อคันคันคันยาเกาใช้ยาทาแก้ผดผื่นคันคาลาไมตราเสือดาวบรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นคันลมพิษอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนดแพ้อากาศน้ำมูกไหลมูกฟี่ยาเม็ดแก้แพ้ลดน้ำมูกคลอเฟนิลามีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:19 นาทีนะคะคุณผู้ชมเรื่องที่น่ารู้สึกว่าน่าเห็นใจในครอบครัวนี้ก็คือว่าเขามีคุณพ่อเนี่ยขับรถออกไปจากบ้านบอกว่าจะไปซื้อของไปแป๊บเดียวแต่ปรากฏว่าหายไปนานพอเปิด GPS ดูอีกทีจุดสุดท้ายที่อยู่เนี่ยตกอยู่ในคลองค่ะ
จะเซ้งต่อเหรอ
ก็แล้วจะเอาไปไหนอะ แต่จริงๆมันถือว่าไม่ใช่ของกลางนะอันนี้
เขาเอามา
ตามกฎหมายไม่มี
แล้วทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งฮะ
ทิ้งก็ทิ้งสิพี่ตำรวจเอากลับไปไม่ได้สิ
เอาไปทิ้งให้
คำถามน่าอยากจะหาคำตอบ
แล้วมันจะไปไหนต่อมีภาพไหม พี่ก๊อฟโปรดิวเซอร์หรือปัญญาพลมีภาพตอนท้ายไหมว่าเขาเอากล่องนี้ยังไงต่อ
น่าจะมีแค่นี้แหละ
ก็เอาไปที่โรงพักก่อนเงี้ยเหรอ
เอาไปทำไมอ่ะ เห็นไหมถามพร้อมกันเลย
ตำรวจจะเอาไปทำไมมันไม่ใช่ศพอ่ะ
มันไม่ใช่ของกลางจะเอาไปทำไมเอาไปเก็บไว้ตรงไหน
คุณถามกันน่าคิดจริงๆ
ใช่ไหมล่ะแล้วใครจะเอาไปต่อล่ะ
ไม่
เนี่ยอยากรู้เลยเนี่ย
ตำรวจเขาแค่มาดูเพราะมีคนแจ้งแต่ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ผิดกฎหมายตำรวจเขาก็กลับไป
ค่ะ แล้วใครจะเป็นคนเอากลับไปล่ะอันเนี้ย
หรือบางทีเป็นไปได้เขาอาจจะไม่ได้ทิ้งเขาแค่มาวางไว้ก่อน รอเมียเผลอแล้วเจอกัน
มันเป็นเรื่องแล้วเป็นข่าวขึ้นมาแล้วตำรวจรู้แล้วล่ะทีเนี้ย ลองโทรถามไหม
อะไรนะ
เอ๊ะพี่ตำรวจคะแล้วสรุปกล่องนี้ไว้ไหนนะคะ เพื่อนฝากถามอะค่ะ
<laughs> เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนพี่ต้น
เพื่อนผม
อ๋อโอเค
แต่ลุงอย่าทำงี้มันหวาดผวา
คนเขากลัวแล้วมาใส่กล่องแล้วกล่องที่มันยาวเหมือนคนเนี่ยมันเหมือนโลงศพด้วยนะ
นะ จริงค่ะ
เหมือนนะสิ
หน้าตาไม่ค่อยไว้วางใจ
แต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าการมีตุ๊กตายางหรือว่า